คงจะเหนื่อยแล้วสิท่าลงจากเครื่องบินเป็นไงบ้างนะข้างบน
ก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่ายังไงดีล่ะ มันน่าเบื่อมากเลยแต่ก็ นะถึงมันจะนั่งอยู่เฉยแต่มันเมื่อยนะครับ
อืม
ต้อง3 ชั่วโมงนะ
<laughs> มันไม่รู้ราคา
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
ผิดคันนะลูฟัสผิดคัน
เฮ้ยนี่รถฉันนะ
ลูฟัสผิดคันนะ
นายทำอะไรนะพวก
หน้าตารถมันคล้ายๆกันอ่ะ โทษทีโทษที
ให้ตายสิ
ลูฟัส
ให้ตายสิ เขาคงน่าจะมาดูฉันละมั้ง กลัวว่าฉันทำผิดกฎจราจรทำผิดกฎหมายขึ้นมาจะพูโอเวอร์ฉันน่ะสิ พวกโพลิเชียนี่ก็นะเหมือนกับทุกที่แหละ
เตือนด้วยความหวังดีนะเดี๋ยว
เตือนอะไร
พี่มีเรื่องกับตำรวจนะ
ตำรวจเหรอ
ว่า
คราวนี้มันมีตำรวจกันที่ไหนกันเล่าแกเห็นตำรวจบ้างหรือเปล่า
ย้อนสอนอะแต่ไม่ต้องห่วงหรอกผมไม่มีอะไรละ
ไม่มีธุระอะไรก็ไสหัวไปซะ
มาบอกเฉยๆนะ
ขอบใจที่เตือน
โชคดีครับ
ขอบใจ
ครับแต่ว่าเสียงคุณพี่เนี่ยเบามากเลยนะก็
อ๋อไม่ได้รถกระจกนะ
ต้องแบบว่าอยู่ใกล้ๆนะใช่ใช่
เพราะอยู่ในรถนะเสียงเลยเบา
อ๋อเพราะอยู่ในรถเหรอโอเค เอาไปเจอกันครับขอให้วันที่ดี
โชคดีพ่อหนุ่ม เฮ้ย อะไรของมันวะ จอดแป๊บเดียวไม่ได้หรือไง โรงพยาบาลดูเงียบจังเลยฮะ ไปทำงานกันดีกว่า โอล่าอาเตอร์ ฉันอยากที่จะส่งรถสักหน่อยคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ใช่ใช่คันเล็กขอบใจมากสำหรับกุญแจ Dicen que es cool la azul, que es pura calidad. Eso do grato pero ไอ้อะไรวะอ้อยอ้อยอ้อยอ้ออ้ออ้อ อะไรวะ เมียอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยเคนิโมนิอส ไหนมาคุยกันหน่อยสิ
เป็นไรครับคุณผู้ชายโทษทีฮะ
ให้ตายสิ นี่มันรถบริษัทนะผมต้องทำยังไงเนี่ยฮะ
ให้ตายเดี๋ยวผมดูแลให้ครับไม่ต้องห่วง
โอ้ ผมไม่ได้ตั้งใจนะมือผมมันลื่นนะพอดีว่าประตูมันเปิดไม่ออกก็เลยดึงซะเต็มแรงเลยโทษทีนะที่มันเหวี่ยงไปโดนหน้าคุณเข้านะ ให้ตายสิวะ ให้ตายสินี่คุณเป็นช่างเหรอเนี่ย
ใช่รถคุณเรียบร้อยนะครับผม
ขอบคุณมากแต่ เอาเธอก็ไม่
โอเคมันเป็นอุบัติเหตุนะฮะพอดีผมก็ไม่ได้ตั้งใจอะผม มันจะแซงอยู่แล้วแล้วอยู่ๆรถคุณมันก็มาอยู่ตรงหน้ารถผมเลยอะ
ก็ อาจจะเหม่อลอยสินะ เอาละก็ไม่เป็นไรนะโรมาโน
โอเค
ก็ขอบใจมากแล้วกันนะ
โอเคครับผมขอโทษด้วยครับ
ครับ
ครับผม
ให้ตายสิ วันอะไรเนี่ย กำลังฟังเพลงอยู่เพลินๆแท้ๆเลย เอาเข้าไปเอาเข้าไป เอ้ยบ้าอะไรวะเนี่ย จิงกาโร่ เอาละรถสตาร์ทติดแล้ว ให้ตายสิ ฉันไม่เคยไปชนใครก่อนแท้ๆเลยเพราะว่าแบบนี้บริษัทคงจะไม่ว่าอะไรฉันนะ โอ้อะไรกันล่ะเนี่ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเขาน่าจะเกิดอุบัติเหตุนะ
ให้ตายสิ มีใครโทรเรียกรถฉุกเฉินหรือยังนะ
เออ
นี่ไงกำลังโทร
เนี่ยกำลังเรียกอยู่กำลังเรียกอยู่
ให้ตายสิ
เออ ผมไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ใจเย็นนะพี่ชาย
ง่ายๆพยายามขับเลี่ยงๆปลอดภัยก่อนแล้วกันคุณต้องรีบส่งงานไปเถอะเหรอ
อ๋อก็ใช่นะแต่ว่านะก่อนหน้านี้ผมก็เกิดอุบัติเหตุมาเหมือนกันนะจู่ๆก็
คุณ
มีรถมาชนท้ายรถผมนะ
อ๋อ
ให้ตายสิวันนี้วุ่นวายชะมัดเลย
จริงจริงผมเห็นด้วยเพราะว่าวันนี้ผมก็ส่งงานส่งองุ่น300อันแล้วก็ทำเหล้าอีกตั้ง160ขวดอ่ะ <laughs> วุ่นวายจริง
ให้ตายสิแล้วก็ใช้รถปลอดภัยแล้วกันนะ
เออใช่มึง เช่นกันเช่นกันเห็นที่ปลอดภัยโชคดี
โชคดี ให้ตายสิ น่าจะเป็นมอไซค์เขาแน่เลยนะ ให้ตายสิ อาเธอร์ต้องถามฉันแน่เลย หมอนั่นต้องถามแน่ อาเธอร์เอ้ย จะบอกแกยังไงดีแล้วว่าเอารถบริษัทไปชนเนี่ยฮะ ไม่ได้ชนไม่ได้ขับชนซะด้วยมีคน ไอ้เพนดาโฮที่ไหนไม่รู้ขับมาโคตรไวเลย ไวชิบเป๋ง ชนท้ายซะยับเยินแบบนี้ บอกว่าไม่เป็นอะไร หวังว่าสินค้าภายในจะไม่เป็นอะไรนะ ให้ตายสิ แล้วว่าแต่พวกรือมาโน่สองคนนะขับรถวันนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยกันหรือเปล่า
ก็
อืม
เรื่อยๆอะพวกไอ้เวรนี่ ขับไม่ดีเลยวันเนี้ยมันขับชนนู่นชนนี่ต้องเจ็บตัวต้องไปโรงพยาบาลต่อเนี่ย
ฉันชนแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ
ให้ตายสิ
ฉันชนแค่ครั้งเดียวเอง
ครั้งเดียวของแกน่ะเจ็บหนักเลยอ่ะ
ใช่อะฉัน <chuckles> ฉันเผลอหลับในอะ
หวังว่าเธอจะไม่ว่าอะไรนะเรื่องรถที่เสียหายนะ
อืม
ขนาดฉันขับอยู่ดีๆแท้ๆก็ยังจะมีคนมาชนท้ายฉันได้แต่กูอุตส่าห์ขี่อยู่เลนนอกแท้ๆแล้ว
ครับ
ไอ้ที่ไอ้หมอนั่นมันจะแซงขึ้นไปก็มาชนท้ายฉันซะได้
ใช่
นายเคยเจอแบบขับอยู่แบบ
ไม่นะ ฉันกำลังนั่งฟังเพลงชิลๆอยู่ในรถ ไม่ทันได้มองกระจกหลังด้วยซ้ำจู่ๆก็มีไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้มาชนท้ายฉัน โชคดีที่ไอ้เพนดาโฮนั่นมันเป็นช่างนะ
อ๋อ
ก็เลยดูสภาพรถให้ฉัน ดีนะแอร์แบ็กมันไม่ทำงานไม่งั้นดั้งฉันหักแน่
ขนาดฉันรัดเข็มขัดนิรภัยแล้วมันชนไม่ได้แรงด้วยอะแต่มันไป เราชนอะไรวะเราชนเสาใช่ไหม
ชนป้ายอ่ะ
โอ้
ป้ายธรรมดาเอง
ตึ้งดึง เจ็บเลยอ่ะ
ให้ตายสิ หวังว่าแขนจะไม่หักนะนั่นนะ
ยังอยู่ดีอะ
มันเป็นแผล ช้ำที่หัวไหล่ฉันเนี่ย ยังขยับได้อยู่อ่ะแต่เจ็บอ่ะ
โดนกระแทกสินะ
ใช่อ่ะแรงอัดอ่ะ
ฉันว่าพี่ชายคนนั้นก็ขับรถชนมาเหมือนกันอ่ะ
ให้ตายสิ
โยกโยกเลยน่ะ
เหมือนกันเลยอ่ะแบบเดียวกันเลยส่งของได้แล้วอ่ะเดี๋ยวส่
เออสภาพเดียวกันน่ะ ไป
งงานได้แล้ว
เอาละ
ตั้งแต่นายชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อชื่อฮิวโก้
โอเคอะฉันชื่อเลโออะ
เลโอ แล้ว ชิงโก้คนนี้ล่ะชื่ออะไรหรือ
ฉันชื่อฮอปเปอร์อะชื่อเรียกฉันว่าฮอปก็ได้อะ
ฮอป
ใช่
เอาละก็ยินดีที่ได้รู้จักนะถือว่าเราทำงานร่วมกันนะ
ยินดีที่รู้จัก โอเคอ่ะ
ได้เลยอ่ะ เราไว้เจอกันนะ
ขอสองคนขอตัวไปโรงพยาบาลก่อนอ่ะ
เชิญเลยสภาพดูล่อแร่มากเลยนะนั่นนะ
โอเคอะ
เฮ้ยส่งรถหน่อยสิอาเธอร์เอาไม่ฉันไม่ได้เอาไปชนแล้ว ก็บอกแล้วไงว่ามีคนมาชนท้ายฉันให้ตายสิ เฮ้ยจะมาหักเงินฉันไม่ได้นะ ไปหักกับไอ้หมอนั่นสิ เอ้ยช่างเถอะ เออขอบใจมากขอบใจมาก เอาล่ะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสักหน่อยแล้วกัน แล้วค่อยแวะไปที่ธนาคาร แล้วก็ไม่รู้จะไปหาที่นั่งพักที่ไหนเลยแม่งก็เครียดเป็นบ้าเลยว่ะ อะไรวะเนี่ยแล้วคนที่จะได้เงินเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรือยังไงกัน ไอ้อาเธอร์ป้าบออะไรนั่น แม่งไอ้คอนเนียว ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ชนกล้องมันก็มี ทำไมไม่ดูวะ เฮ้ยเซ็งชะมัดยากเลย
โอ้ มิสเตอร์ฮิวโก้
ได้ โอลามิโก
ตายสิ ไหนมาล่ะครับเนี่ย
พอดีว่าไอ้ตู้กดน้ำตรงนั้นแก้วกระดาษมันหมดนะผมก็เลยต้องขึ้นไปชั้นบนไปกดน้ำตู้ดื่มแทน
อ๋อใช่ข้างบนเองก็แก้วกระดาษบนไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่อะผมก็ไปบ่อยนะ
เออนี่เราเป็นไงบ้างแล้วว่าแต่โทรหาผมมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อจะถามว่าวันนี้ไปทำธุระที่ไหนหรือเปล่าอ่ะ
คุณหมามี
ก็ไม่นะผมเพิ่งไปออกกำลังกายมาค่อนข้างปวดข้อมือเลย
ครับอ๋อปวดข้อมือออกกำลังกายอะไรมา
เออ เออไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นพอดีว่ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก่อนหน้านะ ผมไปทำงานใช่ใช่ผมไปทำงานขับรถส่งของมาแล้วก็
อุบัติเหตุเหรอ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถชนท้ายรถผม น่าจะเพราะจากแรงกระแทกหรือบ้างแต่ว่าตอนเกิดเหตุผมไม่ได้รู้สึกอะไร แบบว่า ไม่รู้สึกเจ็บข้อมือนะขนาดนั้น
อืม
ผมพยายามที่จะใช้สติประคองรถไม่ให้มันไปชนกับอะไรข้างหน้าหรือให้รถมันคว่ำนะ
อืมนั่นเป็นเรื่องดีเลยนะเอาเป็นว่ามาดูข้อมูลของคุณหน่อยดีกว่าเด้ ยังไงบ้างอ่ะวันนี้ร้านเซนิตี้เปิดอ่ะคุณเห็นหรือยังอ่ะ
ก็เห็นเขาส่งข้อความมาอยู่นะแต่ว่า
แป๊บหนึ่งนะขอป้ายออกก่อนอ่ะใครก็ไม่รู้นะเลยมาออก
โอ้ เมียนะ เออ แค่ผมปวดข้อมือนี่ผมคงไม่น่าจะเสียชีวิตใช่ไหม
เออใช่มาเตียงนี้ดีกว่านะเตียงนั้นเป็นรางเนี่ยไว้คนไข้คนต่อไปมาผมไปหลอกเขาอีกทีอะเอาละนั่งเลย
เออ ให้ตายสิ
เออเมื่อกี้มีแม่สาวน้อยเจ็บข้อเท้าโผล่เข้ามาแล้วก็ตกใจไอ้ป้ายนั่นมากเลย
เออ ให้ตายสิเป็นใครใครก็ต้องตกใจเนอะ
อืม ไม่ค่อยเป็นอะไรมากนะแค่ช้ำในนิดหน่อยอะตอนนั้น คุณบอกว่ามีรถข้างหลังมันมาเสยก้นคุณให้ใช่ไหม
ใช่ ผมไม่ได้ปล่อยพวงมาลัยนะรู้สึกว่ามันมีแรงกระแทกมหาศาลที่ข้อมือผมแต่ ผมปล่อยมันไม่ได้ถ้าผมปล่อยแล้วก็ผมอาจจะไปชนขอบทางแล้วรถก็อาจจะคว่ำได้นะ แต่ให้ตายสิ ตอนผมมาออกกำลังกายผมก็วิ่งได้ปกติแต่พอผมจะมายกดัมเบล มันรู้สึกปวดมากเลยนะ ให้ตายสิ
โอ้ให้ตายสินี่มันบวมมากเลยนะ
อ้า
ว่าถ้าคุณมาช้ากว่านี้เนี่ยมันอาจจะแย่เลยนะเนี่ยการ เลือดคลั่งข้างในแบบนี้
ให้ตายสิเลือดข้างเลยเหรอ
อืมคุณกระแทกแรงขนาดนั้นน่ะเห็นไหมตรงนี้มันบวมแล้วมันเริ่มม่วงแล้วอะ
อ้าก็แง่สิ
ปวดมากไหม ผมกดแบบนี้
อืมก็ ปวดมากอยู่นะครับ กดแรงเลยนะ
อืม จริงๆก็มันไม่แรงมากเลยนะ
ให้ตายสิ
ก็แสดงว่าเส้นประสาทตรงนี้ของคุณเริ่มที่จะ คุณไปทำอะไรมาเนี่ยฮะถึงได้เพิ่งรู้สึกตัวเนี่ย
เออก็ อันที่จริงผมก็ยกดัมเบลมานั่นแหละมันน่าจะอักเสบเพิ่มนะ ก็ไม่รู้สินะตอนยกดัมเบลมันไม่ได้หนักขนาดนั้นผมก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรมากแต่พอ ยกบาร์เบลไปได้สักพักหนึ่ง ผมเพิ่งสังเกตที่ข้อมือผมมันแดงแล้วมันก็ ม่วงนะ แล้วมันปวดมากเลยผมเกือบ
เอาล่ะ
ทำบาร์เบลตกใส่หน้าตัวเองนะ
อืม ดีแล้วล่ะนะเพราะไม่งั้นผมไม่ได้คิดภาพตามเลยอะ
เออ ให้ตายสิ
เย็นตรงเย็นสักหน่อยนะตรงเนี้ย
ผมก็เลยรีบล้างไม้ล้างมือล้างหน้าล้างตาใส่เสื้อผ้าแล้วก็เปิดโทรศัพท์ดูก็เจอสายคุณโทรมาเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้ว ก็เลยว่าแวะเข้ามาที่นี่ดีกว่านะ อย่างน้อยก็จะได้ให้ หมอที่นี่ ดูเรื่องข้อมือผมด้วย โอ้ยเย็นมากเลย มันเย็นเหมือนเทป เขาเรียกว่าอะไรนะเยลลดไข้เลยนะ
อ๋อใช่มันมีดีกว่านั้นอีกนะปกติแล้วอาการช้ำๆแบบเนี้ยใช้เจ้านี่น่ะเสร็จทุกรายแหละ เอาล่ะ
เย็น
ลอง
เสร็จทุกราย
ค่อยๆใช่เสร็จทุกรายเลย
อ่า
ลองค่อยๆหมุนๆข้อมือดูนะคุณฮิวโก้
อืม
ว่าขยับได้สะดวกขึ้นมาบ้างไหมตึงไปหรือเปล่าเนี่ย
อ่าไม่ค่อยตึงมากครับพอดีแล้วนะ
อืม นี่เป็นเรื่องดีอะช่วงนี้ก็พยายามอย่าเพิ่งไปฝืนออกกำลังกายนะ
แล้วผมว่าน่าจะคงน่าจะพักงานไปก่อนนะข้อมือเจ็บแบบนี้คงยกของไม่ไหวด้วยนะ
อืม นั่นน่ะสิแล้วว่าแต่ช่วงนี้คุณได้งานทำหรือยังเนี่ย
ก็นะผมเป็นพนักงาน ขับรถส่งของนะก็จะเรียกว่าทำงานนี้เป็นประจำแล้วก็ว่าได้นะผมเป็นคนชอบขับรถคุณอาเธอร์
โอ้จริงเหรอเนี่ยให้ตายสินี่มันเรื่องดีเลยอะจะว่าไปคุณได้ลองไปหาเพื่อนๆอามิโก้ของคุณบ้างหรือยังอะแถวเจมส์ทาวน์อะ
ใช่ ใช่ ผมก็ขับรถที่นั่นบ่อยนะแต่ไม่เห็นเจอใครเลย
อืม
ผมว่าจะไปเช่าจะเรียกว่ายังไงล่ะ อพาร์ตเมนต์ที่ชื่อว่าแรนโชอยู่ที่นั่น
โอ้ว้าวแถวนั้นมันค่อนข้างจะดิบเถื่อนนิดนึงอะนะ
ใช่ มันดูไม่ใหญ่แล้วก็ไม่หรูหรามากและอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้น ก็เลยว่าที่นั่นน่าจะเหมาะกับผมสุดแล้วนะ
ก็ อืมราคาเอื้อมถึงได้แหละแต่ว่าแถวนั้นอันตรายนะจริงๆผมแนะนำที่คูก้าเนี่ยแต่ว่าคุณลองตัดสินใจดูแล้วกันนะ
ใช่ อ่าครับ เฮ้ยเขาว่าที่ที่อันตรายที่สุดมันเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดไม่ใช่หรือไง
อืม <laughs> อันนี้ก็พูดยากนะขึ้นอยู่กับกรณีและก็ขึ้นอยู่กับบุคคลเนี่ย อืมแต่ก็ดีอะผมรู้จักเพื่อนเม็กซิกันแถวนั้นค่อนข้างเยอะแรกคุณอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีกับพวกเขาได้นะ
ก็หวังว่านะผมยังไม่เคยเจอคนเม็กซิกันคนอื่นเลยนะ
โอ้นั่นเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะถ้าให้พูดจริงๆช่วงเวลานี้พวกเขาคงกำลังทำธุรกิจอะไรที่มันป่วนเมืองอยู่อะนะ
อย่างนั้นนี่เอง
ก็หวังว่าคุณจะไม่โดนหางเลขไปด้วยนะเพราะคนเม็กซิกันที่รัฐนี้ก็ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่ ทำกันง่ายเนี่ย โอ้งั้นเราไว้เจอกันนะคุณฮิวโก้ขอให้เป็นวันที่ดี
ไว้เจอกันคุณอาเธอร์
คนนั่นไงเพื่อนใหม่ของผมอะ
ฮัสลาเวโค
เพื่อนใหม่ของผมมาแล้ว
โอ้ให้ตายสิ
คุณหมอครับผมโดนมีดแทงมาครับ
อาจจะ
ได้ยินไม่ผิดใช่ไหมนั่นนะ ช่างเหอะ จะว่าไป Android ฉันอยู่ไหนนะจำได้ว่าเหน็บไว้ นี่ไง คุณลุงของฉัน เออ เสียงอะไรล่ะนั่นนะ
ลุยลุยช่วยลุยลุย
เกิดอะไรขึ้นโอ้ เมียนะ เป็นอะไรหรือเปล่า
เออเออ
ให้ตายสิ
ไม่เป็นไรละไม่เป็นไรละ
โอ้
น้ำมันรั่วนิดหน่อยอะ
โอเค มันลื่นอ่ะทุกทีอ่ะอ๋อเจ็บ
ให้ตายสิ
ไงฮิวโก้
อ้าวว่าไงโอ้ให้ตายสิ ลุงรูดอฟทำไมโกนหัวแบบนี้ล่ะครับ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ใหม่ก็ต้องตัดผมแบบนี้นะ
ให้ตายสิแล้วนี่เป็นไงบ้างเนี่ย
อืมก็ดีนะ เพราะ แต่เมื่อไหร่
สูบบุหรี่นะครับ
นี่ ดูนะ
อ่ะ เออ เออลุงไม่ดูดเหรอ
ดูสิดู
เออ แล้วนี
โอ้นายดูแต่งตัว่ดีขึ้นเยอะเลย
ครับขอบคุณมากเลยนะ ให้ตายสิไม่ชินเลยกับลูกลุงแบบเนี้ย
อืม <laughs> ทำไมในกลัวเหรอ
ไม่ได้กลัวจะกลัวก็กลัวนะจะดูตลกก็ตลกนะ
มันตลกยังไง
<laughs> ก็หัว
หัวโล้นใช่ไหม
มัน ใช่ เออผมไม่คิดว่าลุงจะโกนคิ้วออกไปด้วยนะ
อืม ให้โกนนะเหมือนพระไม่ใช่พระสิเขาเรียกอะไรนะ ทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนะ
เออแต่ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องโกนยันคิ้วเลยนะครับ
อืมฉันว่าฉันก็ไม่ได้ให้ช่างโกนคิ้วนะ แต่ได้ว่า
เขาน่าจะ
แน่นอนเลย
ให้ตายสิหายไปทั้งคิ้วด้วยนะ
อืม เดี๋ยวคงต้องไป ต่อว่าช่างซะหน่อยแล้ว
ให้ตายสิ
เอาว่าแต่ นายทำอะไรอยู่ตอนนี้
เออก็ส่วนมากแล้วผมก็ขับรถส่งของนะครับเหมือนที่เคยทำเลย
อืม
เอ้อ แต่ว่าแย่ตรงที่
ต้องเสียอะไร ไอ้ว่าแต่คุณลีทำไมช้าจัง
ก็ วันนี้ผมดันไปเกิดอุบัติเหตุเข้าให้นะสิครับ ไม่ใช่ความผิดผม
ไปโดนอะไรมา
ก็มันมีคนมาขับรถชนท้ายรถผม ว่าชนแรงมากเลยนะ ผมก็เลยต้องประคองรถเอาไว้ไม่ให้มันไปชนกับฟุตบาทหรือไปชนกับ
อืม
ขอบถนนเข้านะเพราะไม่อย่างนั้นถ้าผมชน ขอบกั้นทางแล้วก็รถได้คว่ำแน่ ผมก็เลยต้องทนกำพวงมาลัยเอาไว้นะ
อืมอืม
มันก็เลยรับแรงกระแทกมาจากพวงมาลัยเต็มๆเลย
อืมไม่ตาย
พอผมลงรถมาผมจะไปต่อว่าไอ้หมอนั่นกลับกลายเป็นไอ้หมอนั่นขับ ให้ตายสิไอ้หมอนั่นมันขับซุปเปอร์คาร์ มันชนท้ายรถส่งของผมซะยับเลยแต่โชคดีก็เรียกว่าโชคดีก็ไม่เชิงสิเหมือนตลกร้ายมากกว่า
อืม
ไอ้หมอนั่นมันเป็นช่างซ่อมรถนะครับ
อืม
แล้วก็ซ่อมรถส่งของให้ผมแล้วก็ให้ผมรีบไปส่งของต่อได้นะ มันจะไม่อักเสบมากกว่านี้ถ้าเกิดว่าผมไม่โง่ไปเล่นบาร์เบลนะ
อืม <laughs>
นั่นเผลอไปยกผมว่าคุณน่าจะรีบไปนะคุณลุง
อืมผมอ่ะ
เอาละผมไม่รบกวนเวลาแล้วเจอกันนะลุง
เออเออไอ้นี่ อะไรนะ จริงเหรอ ดีเลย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 
เอ้ ยอะไรเล่า
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ตาย เออดีค่ะยินดีที่ได้ทราบไว้
ฮิวโก้
เฮ้ยเธอ
โอ้ว้าวแต่งตัวดูดีเลยอ่ะเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักนะ
เออ นี่ไม่ใช่หรอกสวัสดีค่ะคุณผู้ชาย
รุ่นพี่นี่คุณฮิวโก้เนี่ย
อืม
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดี
อ้าว
ใช่แล้วก็คุณฮิวโก้นี่เมอร์ซี่เมย์เป็นรุ่นพี่ผมอะท
ค่ะ สวัสี่ดีค่ะ
โรงพยาบาลนี้แล้วนี่
อืมครับ
ฉันเมอร์ซี่ค่ะ
ก็
สวัสดีครับ
กัปตัน รามอนใช่
อ่ะ
ครับผม
คุณเป็นกัปตันกับเขาด้วยเหรอ
กัปตันลามอน
กัปตัน
แปลว่าคุณก็ต้องขับเรือด้วย
ครับเอาสองแมงมุกนี้อีกแล้ว
อ่ะ เอาไม่ได้ขับเรือหรอกเหรอ
ขับรถน่ะขับรถยนต์น่ะ
อ๋อขับรถยนต์เหรอ
รถหุ้มเกราะน่ะ
ขอโทษนะครับ
เฮ้ยวอลล่ามีเกิลส์
หมอไปไหนแล้วครับ
เหมือนว่าพวกคุณหมอเขาจะออกเวรกันหมดแล้วนะ
อืม
ว่าแต่ชิงโก้มีอะไรหรือเปล่านะ
ผมจิรายุครับ ผมจิรายุครับพี่ชื่ออะไรครับ
ยูโก้
ยูโก้
อืม
นี่รู้จักครับพี่ผมมาหาหมออะ
หาคุณหมอเหรอ ให้ตายสิ
ใช่ครับ
พวกเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันอยู่นะ ฉันจะลองเรียกให้นะ
อืม กวนทีนะครับ รอนานหรือยังครับ
อ๋อก็ไม่นานมากนะ เฮ้ยอาเธอร์มีคนมาหานะ
อ่ะ อ๋อได้เลยเดี๋ยวผมกำลังออกไปที่
บอกเขาว่า
reception
จิรายุมาครับ intern
ได้ได้
intern หนึ่ง
เขาเอ้ยตายสิ ตัดสายไปได้
พี่ก็เป็นหมอแล้วครับ
ไม่ไม่ฉันไม่ใช่หมอ
อืม
แค่คนรู้จักเขานะ ให้ตายสิแต่งตัวดูดีเป็นบ้าเลย
สวัสดีครับ
นี่มันร้าน high-end นี่นะสวัสดีครับ
หมออยู่ไหมครับ
ว่าหมอเขาอ่ะ
โอ้ มาให้ดูแผลให้เหรอครับ
โอ้
อ๋อผมจิรายุครับ
ไม่รู้จักเออ
อ๋อคุณจิรายุนี่เองอ่ะที่
โอ้ เอ้ย
รับสมัครเข้ามาใช่ไหมครับ
ไม่ตายดิ
ใช่ครับผม
intern คนใหม่เนี่ย
โอ้
ใช่เรากำลังจะปิดโรงพยาบาลไปกินข้าวกันนะครับ
<laughs> ยืด
ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะต้อนรับคุณเลยจริงไหม
อ๋อ
เออเขาจะไปร้านอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ
อืมไปกันเยอะไหมครับเนี่ย
ก็ว่าจะไปด้วยไม่มีอะไรทำ
ก็ ประมาณ3-4คนได้นะครับแล้วก็มิสเตอร์ฮิวโก้เพื่อนผมก็ไป
อืม
ไม่รู้อ่ะชื่ออะไรนะ
ด้วย
โอเคครับ
โอเชียน อะไร
แอตแลนติสต่างหากแล้ว
อะไรอะไรนะชื่ออะไรนะ
แอตแลนติสน่ะ
แอตแลนติส
เออถ้าเขาบอกว่าเขามีรถแต่ว่าวิ่งไปดึงรถผมเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ตลกร้ายมากเลยนะ
เออก็
โอ้ให้ตายสิ
รถคุณเหรอ ไม่ใช่
เออใช่คันสีฟ้าน่ะรถ
สีฟ้าใช่ไหม
ใช่ใช่รถผมเอง
โอ้ เป็นรถครอบครัวสุดๆเลยอะเราควรจะนั่งคัน
ใช่
เฮ้ยผม
นั้นไปใช่ไหม
ได้มันมาในราคาถูกมากเลยนะ
จริงดิได้ไปเท่าไหร่อะ
ให้ เออ
ผมไปเอารถก่อน
1,200 เหรียญน่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปด้วยกันก็ได้ครับแบ่งๆกันไปอะ
เออมันนั่งได้สองคนละมั้ง
โอ้
นั่งตักได้ไหมอ่ะ
คนอื่นเขามีรถกันไหม
เออ
ก็ถ้าไม่เกรงใจอะนะ
อ่ะเราเอารถไปอีกคันนึงอ่ะ
เอองั้นเดี๋ยวคุณฮิวโก้เขาน่าจะขับตามมาได้อะเขาเอารถมาด้วย
ใช
อ่าฮะ
่
เอาเถอะงั้นพวกเราก็สี่คนก็ supervisor คิดถึงจังเลยนะกินเบาะใหม่นะ
อ่าใช่
คอนเนียวร้านหรูจริงด้วย
อ่า
เป็นที่สกายสวัสดีครับ
เชิญเลยโฮมเบร
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ที่นี่มัน luxury สุดๆไปเลยนี่นะ
จะว่าไปวิวตรงนี้ก็ไม่เลวนะ
ใช่ ไม่เร็วมากเลย
เป็นหวัดกันหมดนะ
เออไม่มีร่มไม่ได้พกมา
เหมือนว่ามันจะเริ่มตกหนักแล้วนะเนี่ย